เมื่อในช่วงเที่ยงของวันอาทิตย์ที่ 2 เมษายนที่ผ่านมา สมาชิกคริสตจักรชีวิตสุขสันต์ได้ร่วมกันจัดงานสุขสันต์วันคล้ายวันเกิดของท่านศิษยาภิบาลที่รักยิ่งของเรา ท่านอาจารย์ประกาศสิทธิ์และท่านอาจารย์อรนุชสัมมาเจต ที่เป็นผู้นำที่ดีเลิศเป็นดั่งของขวัญจากพระเจ้า
พระเยซูคริสต์รักท่านอย่างไรข้าพเจ้าก็รักท่านอย่างนั้นพิมพ์เดียวกันเลยครับเพราะฉะนั้น ก็ขอให้ มีความมั่นใจในความรักซึ่งกันและกันและเราจะก้าวเดินไปด้วยกันสร้างคริสตจักรไปด้วยกันนะครับเติบโตไปด้วยกัน เข้าอาณาจักรแห่งสวรรค์ไปด้วยกันนะครับ
ในวันนี้ในสิ่งที่ท่านเองนั้นได้แสดงออกถึงความรักที่มีต่อข้าพเจ้า และการที่ท่านหลายคนนั้นได้ถวายตัวให้กับพระเจ้าในวันนี้เป็นเหมือนกับวัดเริ่มต้นของขวบปีใหม่ที่เราเองนั้นจะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าและการเดินในครอบครัวนี้ไปพร้อมๆกัน
และในช่วงค่ำสมาชิกของคริสตจักรได้รวมใจเป็นหนึ่งจัดงานพิเศษเป็นโอกาสแสดงความรักผูกพันเห็นคุณค่าผู้เลี้ยงที่ดีเลิศที่พระเจ้าทรงประทานแก่ชาวชีวิตสุขสันต์ ร่วมสุขสันต์สืบสานประเพณีอันงดงามร่วมอวยพระพรผู้อาวุโสในคริสตจักรในเทศกาลวันครอบครัวปี 2023 ในช่วงเที่ยงวันอาทิตย์ที่ 16 เมษายนนี้ ค่ำวันศุกร์ที่ 21 เมษายนนี้ร่วมใจมาแสวงหาพระเจ้ารับการเจิมพิเศษในอธิษฐานยามดึกประจำเดือนเมษายน เริ่มตั้งแต่เวลา 19 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาครับ
คริสเตียนต้องไม่มีนิสัยที่เห็นแก่ตัวไม่เห็นแก่ได้ฝ่ายเดียวในคริสตจักรของเรานี้ต้องไม่มีวิญญาณการเอารัดเอาเปรียบกันเกิดขึ้นแต่ควรจะดูแลกันและกันให้เป็นอย่างดี คนมีก็ช่วยด้วยใจบริสุทธิ์ไม่ได้หวังสิ่งตอบแทน อย่าช่วยเหลือเพื่อสร้างอิทธิพลว่าท่านนั้นได้ช่วยเหลือเขา เพราะฉะนั้นเขาต้องเคารพนอบน้อมท่าน อย่าเป็นอย่างเช่นนั้นเลย ให้ท่านแอบช่วยเขาโดยที่เขาไม่รู้ตัว เพราะท่านจะไปรับบำเหน็จจากสวรรค์ คนที่ยังไม่เชื่อเขาเห็นคุณค่าของพระเยซูคริสต์มากน้อยเพียงใด มีทัศนคติมองพระเยซูอย่างไร ก็ขึ้นอยู่กับเราแล้วแหละว่าเราด้อยค่าหรือไม่ด้อยค่า เราเป็นเกลือเป็นแสงสว่างเพียงพอหรือไม่ หรือเราเป็นเกลือที่กำลังจะหมดรสเค็ม เป็นแสงไฟริบหรี่ที่กำลังจะดับ ถ้าเราเป็นเช่นนั้นเราก็กำลังด้อยค่าพระเยซู ต้องระมัดระวัง เราไม่มีสิทธิ์ ไม่ใช่หน้าที่ของเราที่จะไปด้อยค่าผู้อื่น เราไม่หน้าที่ตัดสินใครทั้งสิ้นไม่ว่าใครก็ตาม เพราะพระเยซูเพียงองค์เดียวเท่านั้นที่จะเป็นผู้ตัดสินมนุษย์ทุกคนในโลกนี้ ชีวิตเราต้องเป็นเหมือนพระเยซูมากขึ้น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  ทุกๆวัน ลองสังเกตที่ถ้ามีเหตุการณ์อะไรมาทดลองเรา ถ้าเป็นเมื่อก่อนเราก็ตอบสนองแบบนี้ วันนี้เราก็ยังตอบสนองแบบนี้นั่นไม่ใช่ ถ้าเหตุการณ์นี้มาสู่ชีวิตเรา แต่เราแปลกใจว่าทำไมเราตอบสนองทำไมเราให้อภัยทำไมเราไม่โมโห นั่นแสดงว่าเราชีวิตเรามีพระเยซูทรงขับเคลื่อนในชีวิตของเราแล้ว เรากำลังจำเริญขึ้นไปสู่ความไพบูลย์ของพระคริสต์ รีบถวายตัวของท่านเป็นสาวกแท้สวันนี้ก่อนที่จะไม่มีโอกาส เพราะว่าถ้าท่านไม่ถวายตัวให้กับพระเยซูคริสต์ท่านจะไม่ได้รับการสร้างชีวิตจากพระเยซูคริสต์และชีวิตที่ไม่ได้รับการสร้างจากพระเยซูคริสต์ก็จะไม่ได้เข้าอาณาจักรแห่งสวรรค์ของพระเยซูคริสต์เป็นเรื่องที่สำคัญ